เอา แกะเอาเลย แกะเอาเลย นี่ละ เอาตัวนี้ละไปเลย
อีหยังก็สู ฮะ มึงเฮ็ดหยัง
โอ้ย เบิ่งควายซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดหยัง
โอ้ นั่นเด้ ผู้ใดนั่น ผู้ใดนั่น
โอ้ย เบิ่งแหน่ เงินขายข้าวได้ ว่าแต่สิได้หลาย อีแม่ให้มา 200 เหลือส่ำนี้ เฮ็ดจั่งใดสิพอค่าเลขเพิ่น 2,000 พุ้น โอ้ย เงินก็บ่ให้ ให้ 200 แถมใช้มาเลี้ยงควาย แทนที่สิได้ไปหารับจ้างหาเงินมาใช้ค่าเลข ให้มานั่งเฝ้าควายอยู่นี่ โอ้ย บ่มีสิได้เงินดอก เฮ็ดจั่งใดวะ แม่ผู้ใดล่ะโทรมา แฮ่งแต่ซีเรียสอยู่ โอ้ย แม่เลขโทรมา โอ้ย เออ สิหามาจ่ายอยู่ มื้อแลงบอกว่าคือสิไวแท้ ให้อีกจักมื้อบ่ได้บ่ จ้า จ้า มื้อแลงกับมื้อแลง มื้อแลงสิหาให้ดอกจ้า อย่ามาไวเลยเด้อ โอเค โอเค เดี๋ยวสิไปหาเงิน โอ้ย เว้าปึ๊บ โทรมาทวงปั๊บ เฮ็ดจั่งใดวะ ควายอีแม่มีบักหลายโตหนึ่ง ถ้าบ่เห็นโตหนึ่งนี่ลาวสิฮู้บ่นอ ไปหาผู้ใดนอ บ่มีไผนอสิมาหาซื้อควายทางนี้ บ่มีบ่หึ ถ้าพี่อ้ายอยู่คงสิชวนพี่อ้ายมาจูงควาย พี่อ้ายเพิ่นบ่อยู่
เอ้า เห็นบ่าวเหย้าอยู่บ่
โอ้ย มื้อนี้พี่อ้ายลาวบ่ได้ลงมานา ลาวไปไสบุ เห็นไปเลาะทางใด
ไปหาลาวอยู่เฮือนบ่เห็น
บ่ ห่วย ไปเลาะทางใด เข้าในบ้านบ่ เออ อ้าย อัน คือจั่งว่าอ้ายซื้อควายแม่นอยู่บ่
ก็ซื้ออยู่ ถ้ามีผู้ขายก็ซื้อ
มานี่ มานี่ สิพาไปเบิ่ง ว้าย ได้แล้ว ได้ค่าเลขแล้วมื้อนี้ นี่อ้าย ตัวนี้มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ไสนี่บ่
นี่ ตัวบักอ้วนเลย
โอ้ย อ้วนอยู่ มันตัวบ่ใหญ่ จะสิขายหลายปานใดล่ะนี่
โอ้ย เอาบ่หลายปานใดดอก เอา 5,000 ก็พอ
โอ้ย 5,000 บ่ได้ดอก เพียงนี้หนึ่ง
โอ้ย มันตัวใหญ่อยู่อะ
ควายมันถืกเด้อเดียวนี่
โอ้ย ถืกจั่งใดมันตัวใหญ่อยู่ไดล่ะ
ก็ 5,000 เขาบ่หาซื้อดอก
อ่ะ 2,000 ก็ได้ พอให้ข่อยได้จ่ายค่าเลขเพิ่นนี่ อ่ะ 2,000 ก็ได้มา จูงไปเลย อ่ะ 2,000
เออ 2,000 นี่คืออยู่ สิพอไปได้อยู่
เออ โอ้ย มันก็ได้ค่าเลขเขามามื้อแลงนี่
เอา 2,000 ก็เอา
เอา แกะเอาเลย แกะเอาเลย นี่ละ เอาตัวนี้ละไปเลย
อีหยังก็สู ฮะ มึงเฮ็ดหยัง
โอ้ย เบิ่งควายซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดหยัง
โอ้ นั่นเด้ ผู้ใด นั่นผู้ใด
โอ้ย บ่ได้การนี่นี่ ข่อยเมือก่อนเด้อ ข่อยเมือก่อนเด้อ โอ้ย
มาก่อน มาเอาก่อน
อีหยังก็อีนี่
โอ้ย ฮะ บ่หยังดอกแม่
ผู้ใดนั่นมาหยัง
เพิ่นมาถามหาพี่อ้ายซื่อ
ๆ คือได้มาดึงควายแค้นยันแค้นยันอยู่แท้ มึงเฮ็ดหยัง
โอ้ย ก็ข่อยขอเงินเจ้า เจ้าบ่ให้ ข่อยก็สิหาค่าเลขตั๊วเนาะ
เอ้า ค่าเลขมึงสิมาหาหยังล่ะ มึงหานำอีหยังก่อนี่ ความหมายนี่
ห่วย ให้ข่อยมาเลี้ยงควาย ข่อยก็สิขายตั๋วจักโตสองโต
โอ้ อีอันนี้คือมันจังให้เอาแท้ มึงว่าควายโตละจักบาท มึงจังสิมาขายมันนั่น
2,000 ค่าเลขข่อย
โอ้ อีอันนี้ มันคือจังอืดนออืดแนว บัดยามไปเซ็นคือบ่เว้าว่ามันแพง พ่อแม่แท้เลขน่ะ
ก็ 2,000 หนึ่ง แต่บ่ได้ขายแพง บ่ได้เอาแพงนี่นะ
โอ้ย จังได๋จังสร้างให้เป็นคนจังสีควายกูได้นั่น
เอาก็ควายแม่ตั๋วจังหารขาย
โอ้ย มันบ่แม่นดอก คันสิไปหาเอาเลขเอาเบอร์นั่นมาขายควายเฮาไปใส่นั่น โอ้ มึงเศร้าคืดใหม่เด้อนี่ มึงฮู้บ่นี่ว่าแม่นหยังนี่ ห้วย อันลูกแต่ละคนนี่บ่มีดีจักได้เลย อันขึ้นชื่อมาเป็นลูกอยู่นี่นี่ มีแต่โตละ มีสมองหมดอโลด